โยมเมื่อกี้ตรงที่อาตมานั่งเนี่ยมันร่มไหม แล้วเมื่อกี้ตรงนั้นร้อนไหม และปัจจุบันเนี่ย ตรงนั้นร้อนไหม แล้วมันร้อนตรงไหน มันสอนอะไรรู้ไหมโยมมันบอกว่าบางครั้งเนี่ย ที่ที่เราคิดว่าทุกข์เนี่ย ถ้าเราทนมันอีกนิดหนึ่ง มันจะอาจจะกลายเป็นสุขให้เราก็ได้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และที่ที่เราดิ้นรนคิดว่ามันสุขแล้วเนี่ยแล้วเราไปอยู่เนี่ยมันอาจจะวนไปหาที่ทุกข์นะ ฉะนั้นมันสอนว่าในโลกนี้ล้วนแต่อนิจจัง
สาธุ
นะฉะนั้นอยู่ตรงไหน เราก็ดูสถานการณ์ ใช่ไหม ตรงนั้นร้อนก็ลุกหนี อย่างเงี้ยเป็นต้น พอมาตรงนี้แล้วคิดว่าดีจะลุกหนีก็เสียเชิงแล้ว พอหนีมาตั้งแต่ต้นแล้ว
บ่าย
อ้าวมันสอนธรรมะเราอาสาธุ